ชื่อสุดแนวจิน BTS เตรียมเป็นคุณอาตั้งชื่อหลานว่าบัตเตอร์ตามชื่อเพลงของ BTS สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้ช่อง Style NEWS ของเราจะมาพูดถึงหนุ่ม kimseokjin หนึ่งในสมาชิกวง BTS ศิลปินชื่อดังจากประเทศเกาหลีใต้ ด้วยปัจจุบันนี้นะคะ ต้องยกให้วง BTS หรือบังทันโซยอนดันเป็นอย่างมาก ไม่ว่าพวกเขาจะขยับตัวทำอะไร หรือมีผลงานไหนออกมาซึ่งก็ประสบความสำเร็จพลุแตกกันมาหลายเรื่อง กับความดังมีชื่อเสียงอยู่ทั่วมุมโลกค่ะ แฟนๆต่างชื่นชมถึงความสามารถทางด้านดนตรี คอยสนับสนุนทุกๆผลงานอยู่เสมอ และเรื่องนี้ค่ะซอกจินเตรียมเฮนะคะ ได้เป็นคุณอาแล้วค่ะ เมื่อพี่ชายแท้ๆของเขานะคะกำลังได้เป็นคุณพ่อนั่นเอง มีรายงานว่าพี่จินจะได้กลายเป็นคุณอาในปีหน้า เนื่องจากพี่ชายของเขานั้นได้อัปโหลดรูปภาพสโนแกรมบนอินสตาแกรมของเขา มีการเปิดเผยว่าพี่จินได้ตั้งชื่อหลานของเขาว่าบัตเตอร์ เป็นชื่อเล่นในครรภ์นะคะให้กับหลานสาวหรือหลานชายของเขาที่ยังไม่เกิด ในเกาหลีใต้ค่ะ มีวัฒนธรรมที่คุณแม่นั้นจะตั้งชื่อฉายาให้กับทารกในครรภ์ก่อนเกิดนะคะ แล้วค่อยตั้งชื่อจริงๆในรายการโทรทัศน์ของเกาหลีใต้ค่ะ ทารกบางคนนั้นจึงถูกเรียกตามชื่อเล่นนะคะ ที่อยู่ในครรภ์และชื่อทางการของเขานะคะ ก็มีเหมือนกัน พี่ชายซอกจินได้เปิดเผยว่าเขาขอให้พี่จินตั้งชื่อให้กับลูกที่อยู่ในครรภ์ให้ ซอกจินได้แนะนำว่าลูกของเขามีชื่อว่าคิมบัตเตอร์หลังจากที่แฟนๆและชาวเน็ตได้ยินข่าวที่น่ายินดีนี้นะคะ พวกเขาต่างแสดงความคิดเห็นว่า ฉันอยากให้จินเป็นคุณอาของฉัน น่ารักมาก ฉันตื่นเต้นมากสำหรับพวกเขา ตั้งชื่อหลานได้น่ารักมากๆเลย ยินดีกับครอบครัวซอกจินด้วยนะ และซอกจินเป็นคุณลุงที่ดีที่สุดและหล่อที่สุด ในขณะเดียวกันค่ะ เพลง Butter ของ BTS กำลังทำลายสถิติค่ะ ด้วยการยืนเป็นอันดับที่ 1 เป็นสัปดาห์ที่ 8 นะคะ หลังจากที่ขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ในชาร์ตบิลบอร์ดอีกครั้ง ในสัปดาห์นี้อีกด้วย ขอแสดงความยินดีกับครอบครัวkimseokjinด้วยนะคะ ทุกๆคนอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆจากช่องของเราด้วยนะคะ